เว้าติล่ะ <laughs> ให้น้องแพนเป็นคนเว้าน้องแพนเว้าเก่ง
สวัสดีค่ะ พบกับปางรี่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ร้านกาแฟค่ะ
เออถ่ายร้านกาแฟนะ
อืม เดี๋ยวเราแป๊บเดียวนะคะ นะคะ เป็นยังไงคะแม่ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปด้วย
อยู่ที่ร้านกาแฟ กาแฟนะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก หลังฝนตกเมื่อวานนะจ๊ะ
แม่แม่ขอถ่ายเขานั่น
วันนี้วันที่สามสิบ
ฟังเพลง
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่เรีย
ฝนตก
เตอ
หลังฝนตกนะจ๊ะ วันนี้แดดออก บรรยากาศดีมาก อยู่ที่เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ พาน้องแฟรรี่มาซื้อชาเย็น <laughs> อ่างเก็บน้ำนะจ๊ะ ลมเย็นชื่น สดชื่นมากเลยวันนี้
แม่เขาเดี๋ยวเขาอีกละ
ตอนนี้เรากำลังสั่งชาเย็นเขากำลังทำให้นะจ๊ะ
สวัส